ในขณะที่ผมกำลังขับรถกลับบ้านช่วงเวลาประมาณตีหนึ่ง ผมก็ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิด Twitter ดู แล้วพบว่าเพลงกูจะเศร้าไปไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย สวัสดีครับ ผม RogerRabbit นะครับผมคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนนะครับ เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดก่อนที่จะทำการลงทุนนะครับ เพราะท่านอาจจะสูญเสียเงินทุนของท่านทั้งหมดได้นะยังไงก็อย่าลืมไปศึกษาก่อนที่จะลงทุนนะครับ สวัสดีครับ หลังจากที่ผมขับรถกลับบ้านอยู่นะครับ ผมก็ได้รับแจ้งเตือนของทาง Watcher Guru นะครับ ผมเลยกดเข้าไปดู ปรากฏว่าผมเห็นโพสต์นี้ครับ CZ ลาออกจาก CEO Binance หลังจากที่ผมถึงบ้านนะครับ ผมก็ได้ทำการเทขาย ETH ไปจำนวนหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมจะซื้อมาทำ quest แล้วผมคิดว่าผมกลัวตลาดตก ตอนนั้นราคามันยังดีอยู่เลย แล้วทีนี้ผมขายเสร็จผมก็เข้านอนเลย ผมไม่ได้ตามอะไรต่อ หลังจากนั้นผมก็ตื่นเช้ามานะครับ แล้วก็ไปฟังอาจารย์บิ๊ก แล้วหลังจากฟังเสร็จโอ้โหมันน่าสนใจมากเลย ผมก็เลยคิดว่าเนี่ยผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ผมต้องไปหาแหล่งข่าว แต่สิ่งที่ผมเจอมันคือแบบนี้ครับ เอาไอ้เหี้ยเอ้ยให้กูจ่ายเงินไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้เวร หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ท้อนะครับ ผมก็เลยเข้ามาที่ Watcher Guru ครับ แล้วผมก็มาไล่ดูไทม์ไลน์ของมัน แล้วผมก็สรุปออกมาได้เป็นตามนี้ครับผม ต่อมาผมก็เลยอยากรู้ว่ากระทรวงยุติธรรมนี่คือใครอะครับ เพราะว่าผมรู้จักแต่กลตก็คือคุณแกรี่เกนเซอร์นะครับ ผมก็อยากรู้ว่ามันเป็นใคร ผมก็เลยได้เข้าไปดูในไลฟ์ของ Watcher Guru นะครับ แล้วก็พอดีจำได้ว่าอาจารย์บิ๊กครับเคยพูดชื่อหนึ่งที่ชื่อว่าเจเน็ตเยนเลนอะไรทักอย่างครับ ผมก็เลยลองไป search Google ดู โอเค ตอนนี้ผมก็รู้จักกับเจเน็ตเยนเลนแล้วนะครับ ก็คือแม่ผู้หญิงผมขาวที่อยู่ข้างคนที่แถลงการนั่นเองนะครับผมก็จะได้จำหน้าเอาไว้ หลังจากนั้นผมก็เลยคิดว่าเราน่าจะไปดูกราฟ BNB สักหน่อย ผมก็เลยไม่รอช้าครับ ผมก็เลยเข้าไปที่เว็บไซต์ TradingView ทันที แล้วก็พบว่าดูใน Binance มาจาก Binance ก็ต้องดูใน Binance ดิน้อง แล้วกูตีกราฟอะไรไว้เนี่ย ไม่เป็นไร ดูไว้น้องว่ากำไรมันเป็นอย่างนี้ ปิดแป๊บ มาจากไหนดีวะ 4 ชั่วโมงนี้ก่อนประกาศเที่ยงคืนนะ นี่โอ้โห ยังอยู่แถวเนี้ย1 ชั่วโมงไปเลย เอาแบบเน้นๆ เปิ๊บ ประมาณ 5 ทุ่ม 5 ทุ่มโหเที่ยงคืนนี่คือตอนประกาศใช่ ตอนประกาศนี่ยับมัวแหละ จาก 5 ทุ่มมาแหละปึ๊บ 15% อ่ะจากนี้ก็คือ12อ่ะเอาเป็นว่า 12% วะจานว่าไงอ่ะ
ช้อนเลยวะล่ะ
เราเล่น หลังจากนั้นผมก็ได้แวะเข้าไปเล่น Twitter นิดหนึ่งครับ แล้วก็ได้เจอกับโพสต์หนึ่ง ของจานเหลินเกี่ยวกับ tether
โอ้โห tether อะไรอีกเนี่ย หัวจะปวดไอ้สัส กลโกงการแล่เนื้อหมู <laughs> กลการ ฆ่าหมู เหี้ยมึงแปลให้กูเหี้ยจัดเอาไปดูนี่คืออะไรวะ
หลังจากที่ผมได้ยินคำว่ากลโกงการแล่เนื้อหมู ผมก็อดใจไม่ไหวที่จะต้องเข้าไปค้นหาต่อ ผมก็ได้ทำการ search Google เข้าไป
พิมพ์ผิด
ผมคิดว่าสิ่งที่ผมอ่านอยู่มันไม่สามารถตอบอะไรผมได้ เพราะว่าผมก็ยังงงๆอยู่ ผมก็เลยได้เข้าไปดูคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งบน YouTube เป็นคลิปที่ชื่อว่า Pig Butchering New Scam Target ขออภัยผมอ่านไม่ออก ในคลิปก็จะเหมือนเป็นคนสองคนที่กำลังคุยกัน โดยที่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนที่ดูรวยแล้วก็มาชวนผู้ชายคนนี้เขาลงทุน อ้อสวัสดี คุณมาลงทุนกับเราไหมล่ะ
การันตีผลตอบแทน
30% ต่อปี ผมคิดว่าผมก็พอที่จะเริ่มเข้าใจมาหน่อยนึงแล้ว เพื่อความแน่ใจผมก็เลยอยากลองไปถาม ChatGPT ดูอีกทีหนึ่ง
นี่คืออะไรจบเลย <laughs> ไอ้เหี้ย <laughs> กูได้การฆ่าหมูจริงว่ะ
หลังจากที่ผมไปถาม ChatGPT ผมก็คิดว่าผมไม่ได้อะไรเลย แล้วผมก็ได้หาไปเรื่อยๆ จนเจอกับเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่ง อธิบายไว้ดีเลยทีเดียว
Hacker Lexicon What is up แปลนี่เลย มีต้นกำเนิดในประเทศจีนซึ่งเป็นที่รู้จักในวลี ก็คือมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้
อ่ะ อันนี้นะ อันเนี้ย คือตัวคุณอะ ตัวคุณที่ยังไม่ได้เข้าไปลงทุน คุณเจอกับนางสาวหนึ่งเป็นสแกม ชื่อว่า อันนี้สแกมนะ นางสาวลอล่า สวัสดีค่ะ ลงทุนไหมทีเนี้ยมึงตอบ ทำไงไม่รู้อะมึงลงทุนไปแล้ว ปึ๊บปึ๊บ พอร์ตมึงโตขึ้นเว้ย ระหว่างที่พอร์ตมึงโตขึ้นอะมึงก็แบบเติมเงินเข้าไปเรื่อยๆ เติมเข้าไปเรื่อยๆ จนอยู่วันหนึ่งอะ แม่งอยากถอนเงินว่ะ ถอนไม่ได้ ทำไมอะ เพราะอะไร โดน rug pull ยังไงเรา แอปที่สร้างมาก็เป็นแอปหลอกอะไรประมาณเนี้ย นะอารมณ์ประมาณเนี้ยก็คือแบบหลอกให้อ้วนแล้วก็ค่อยๆเชือดหรือว่าเชือดทีเดียวอะไรเงี้ย เนี่ยสรุปตัวมึงก็เหลือแค่เนี้ยเป็นคนตัวน้อยคนหนึ่งอะ สรุปง่ายๆก็คือแบบว่ามันเป็นกลโกงของ เงินดิจิตอล อะไรประมาณนี้มั้ง แล้วก็ใครเข้าใจก็มาบอกผมด้วยแล้วกัน เพราะว่าผมอะ โง่มาก แล้วผมก็ไปเจอรูปภาพรูปหนึ่ง อันนี้น่าจะสื่อได้ดี แต่ว่าผมก็ยังไม่เข้าใจกระจ่างหรอก ใครที่มีความรู้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ฝากไปเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า ยังไงก็รบกวนช่วยกดไลค์ กด Subscribe กันหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับพี่ชาย สวัสดีครับ